วิธีการดูพระปฏิบัติดีและพระปฏิบัติไม่ดี ในยุคปัจจุบันที่พระพุทธศาสนาเผชิญความเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ทั้งด้านวัตถุ สังคม และเทคโนโลยี การแยกแยะพระปฏิบัติดีกับพระปฏิบัติไม่ดี จึงเป็นสิ่งสำคัญต่อพุทธศาสนิกชน ผู้ปรารถนาจะเข้าถึงธรรมอย่างถูกต้อง พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้อย่างชัดเจนในพระไตรปิฎกว่า การรู้จักพิจารณาดูผู้ปฏิบัติธรรม ต้องอาศัยปัญญาไม่ใช่ศรัทธาเพียงอย่างเดียว พระปฏิบัติดีหมายถึงพระภิกษุที่ดำรงตนอยู่ในพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด มีศีลเป็นพื้นฐาน มีสมาธิเป็นเครื่องตั้งมั่น และมีปัญญาเป็นยอด เหมือนที่พระพุทธเจ้าตรัสในองคุตตรนิกายว่า ภิกษุใดสำรวมในปาติโมกข์มีความประพฤติดีในอาจาระและโคจร เป็นผู้เห็นภัยในโทษแม้เล็กน้อย ย่อมสมาทานศีลให้บริบูรณ์ ภิกษุนั้นชื่อว่าปฏิบัติดี พระเช่นนี้มักไม่โอ้อวด ไม่ห่วงชื่อเสียงหรือทรัพย์สิน ไม่ใช้ธรรมะเพื่อผลประโยชน์ส่วนตน แต่ใช้เพื่อการดับทุกข์และเกื้อกูลต่อผู้อื่น ในทางตรงกันข้าม พระปฏิบัติไม่ดีคือผู้ละเมิดศีล ไม่สำรวมกายวาจาใจ มักคล้องอยู่ในกามคุณและวัตถุผล พระพุทธเจ้าทรงเปรียบภิกษุเช่นนี้ไว้ในธรรมปทัฏฐถาว่า เหมือนคนถือดอกไม้ไว้ เพียงเพื่อความหอม แต่ไม่รู้คุณค่าที่แท้จริงของมัน พระที่ไม่สำรวมในพระธรรมวินัย แม้จะมีผู้ศรัทธามาก ก็ไม่ชื่อว่าปฏิบัติดี เพราะความดีของภิกษุมิได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอก แต่อยู่ที่การละกิเลสในใจ วิธีสังเกตพระปฏิบัติดีในชีวิตประจำวัน พุทธศาสนิกชนควรดูที่วัตรและจริต คือการประพฤติในสิ่งเล็กน้อย เช่น ความสำรวมในอาหาร การพูดจาสุภาพ ไม่ยินดีในของถวายเกินจำเป็น ไม่ยินดีในการสรรเสริญ และไม่กล่าวธรรมเพื่อหวังผลตอบแทน ส่วนพระปฏิบัติไม่ดีมักมีพฤติกรรมตรงกันข้าม เช่น พูดจาโอ้อวด คบหาฆราวาสเพื่อผลประโยชน์ หรือใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือแสวงหาลาภ อย่างไรก็ตาม การตัดสินว่าพระรูปใดปฏิบัติดีหรือไม่ดี ต้องอาศัยการพิจารณาอย่างรอบคอบ ตามหลักกาลามสูตร คือ ไม่เชื่อเพราะเห็นว่าท่านเป็นพระ ไม่เชื่อเพราะมีคนสรรเสริญ แต่ให้ดูจากการกระทำและผลแห่งการปฏิบัติจริง ๆ ว่าทำให้จิตใจของผู้ฟังสงบ ลดโลภ โกรธหลง หรือไม่ กล่าวโดยสรุป พระปฏิบัติดีคือผู้ดำรงตนในพระธรรมวินัย เพื่อประโยชน์สูงสุดคือการดับทุกข์ ส่วนพระปฏิบัติไม่ดี คือผู้ละเลยวินัย ใช้เพศสมณะเพื่อโลกิยประโยชน์ การรู้จักแยกแยะทั้งสองประเภทนี้ด้วยปัญญา ไม่ใช้อคติ จะช่วยให้พุทธศาสนิกชนเข้าถึงแก่นแท้แห่งพระธรรม และช่วยธำรงพระศาสนาให้บริสุทธิ์สืบต่อไป